เธอจะอยู่คอยใคร หัวใจฉันเฝ้าถามมา เฝ้า แต่รักการดา ปรารถนา เธอมาแนบกายสองแขนยังเฝ้าคอยนาง แถมว่างสี่ห้องหัวใจ แล้วเธอจะอยู่คอยใคร บอกได้ไหม ให้ฉันรู้ที ฉันยังเฝ้า
โอ้เกี่ยวอย่างนั้นเหรอ
คอยเธอ
โอ้
รักเธอเชื่อไหมคน
หักเลย ไม่เป็นไร
ดี
ไม่เป็นไรเรามี
รัก
ฟันดูกัน
จนสุดช
นี่ได้แล้วครับหนึ่งีลูกโอ้
รักอย่างนี้
ยังดกเลยนี่
มานานแส
ของแท้นี่กินต้นเลยนี่
นนานฉันยังเฝ้าคอย
จากต้นเลยครับมะพร้าวหวานน้ำหอม
ความหวัง
มาแล้วลูกหนึ่งเดี๋ยวเฉาะดู
ดังหัวใจต้องการหากเธอจะคิดสงสารขอประทานรักดังเจตนา ต่อให้ตาบานปานใด เชื่อไหมรักเธอเท่าฟ้า เอาอินพรหมเทวาเทวา ตักติดทั่วฟ้า มาเป็น พยาน หนุ่มนา